ในโลกของ ซี พี ยู ที่เป็นแล็ปท็อปในวันนี้นะ แรงที่สุดแล้วนะครับ การ์ดจอครับ NVIDIA RTX สองพันแปดสิบ Max-Q ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบในฝั่งของการ์ดจอเนาะตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของ Notebook ที่แรงที่สุดในโลกแล้วเหมือนกัน แรมการ์ดจอให้มาแปดกิกนะครับ ใช้งานไปเลยพี่จะเล่นเกม พี่จะตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมเองบอกเลยว่าผมตัดต่อ โฟร์ เค เนี่ยยังใช้แรมการ์ดจอไม่ถึงแปดกิกเลย <laughs> frame rate ที่ได้ครับ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบ ยังมีมาเลยครับ นั่นคือปรับสุดทุกอย่างแล้วของกราฟิกนะครับในเกม Valorant เอาไปตัดต่อมาไม่มีปัญหาลื่นๆ ทั้ง preview ลื่น ทั้งตัดต่อลื่นนะครับ สามารถที่จะกด pause แล้วก็ play ได้แบบสบายๆนะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวอ๋อ Notebook นะฮะ <laughs> รอบนี้เนี่ยนะครับเป็น Notebook ที่ราคาน่าจะแพงที่สุดแล้วในปีนี้เท่าที่เรารีวิวมานะครับที่เป็นในฝั่งของ Windows เนาะตัวนี้คือ Notebook Lenovo Legion เจ็ด ไอ เป็นซีรีส์ที่ท็อปสุดแล้วของ Lenovo ณวันนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่า Notebook ราคาเกือบเกือบ หนึ่งแสน บาท เอางี้ดีกว่า หนึ่งแสน บาททอนสิบ บาทมันให้อะไรเราได้บ้าง มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าได้ฟังกันนะครับ ขอบคุณ Lenovo ด้วยที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นกันนะตบมือฮะ <laughs> สปอนเข้าแล้วนะฮะ บอกไว้ก่อนว่าผมเองก็ใช้ Lenovo Legion อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นซีรีส์ที่เป็นรุ่น drop กว่าตัวนี้นะครับ เป็น Legion ห้า ตัวนี้เป็น Legion เจ็ด ไอ นะครับ ก็ตามราคาครับของผมมันราคาแค่ สองถึงสาม หมื่นนะครับ ขออนุญาตมาเล่าก่อนแล้วกันว่าตัวนี้สเปคให้มาเป็นอะไรบ้าง ซี พี ยู ให้มาเป็น Intel Core i9 นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ เอช เค นะครับ แปด Core สิบหก Thread วิ่งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ถามว่าแรงแค่ไหนพี่ ในโลกของ ซี พี ยู ที่เป็นแล็ปท็อปในวันนี้นะ แรงที่สุดแล้วนะครับ แล็ปท็อปที่ไม่ใช่เอา ซี พี ยู ของเดสก์ท็อปมาใส่ใน Notebook ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นแบบ ซี พี ยู เฉพาะเดสก์ท็อป ตัวนี้คือ ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในโลกแล้วในตอนนี้ การ์ดจอครับ NVIDIA RTX สองพันแปดสิบ Max-Q ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบในฝั่งของการ์ดจอเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของ Notebook ที่แรงที่สุดในโลกแล้วเหมือนกัน แรมการ์ดจอให้มาแปดกิกนะครับ ใช้งานไปเลยพี่จะเล่นเกม พี่จะตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมเองบอกเลยว่าผมตัดต่อ โฟร์ เค เนี่ยยังใช้แรมการ์ดจอไม่ถึงแปดกิกเลย <laughs> ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ จริงแล้วมันมีขนาดหน้าจอที่เป็น สิบเจ็ด นิ้วด้วย แต่ว่าตัวนี้เป็นขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วเนาะ ความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็จอเนี่ยอันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าถ้าคุณไปเลือกรุ่นราคาต่ำกว่านี้อย่างเช่น Core i7 ราคา หกหมื่น บาทนะครับ คุณจะได้จอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่พอเป็นรุ่นราคา หนึ่งแสน บาท คุณได้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เอ้ย เพราะอะไรวะพี่นะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอที่รองรับค่าขอบเขตสีได้กว้างกว่า อย่างเช่น อาร์ จี บี หรือว่า เอ็น ที เอส ซี หรือว่า พาว หรือว่าค่า Wide Gamut อะไรเงี้ยครับสำหรับงานกราฟิกตัวนี้จะรองรับหมดเลยรวมถึงรองรับ เอช ดี อาร์ VESA สี่ร้อย ด้วยนะครับ คือเอาง่ายๆว่าสายกราฟิกทำงานที่ต้องการสีตรงนะครับ ตัวนี้จะตรงกว่า แต่ก็ยังได้ refresh rate ที่สูงอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ตัวแรมให้มาข้างในนะครับ สามสิบสอง กิกนะครับ สามารถจะอัปเกรดเพิ่มได้เป็น หกสิบสี่ กิกในอนาคต คีย์บอร์ดเป็นแบบ full size นะครับ แล้วก็ตัวโหมดในการปรับแต่งเนี่ยค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ แต่ว่า storage ข้างในเนี่ยครับให้มาเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับความเร็วของ storage เนี่ยถือว่าท็อปมาก ๆ เหมือนกันนะครับ อ่านเขียนอยู่ที่ประมาณ สามพันทับสามพัน นะครับ ก็สบายๆ สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก หนึ่ง ช่องสำหรับ เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือสเปคโดยคร่าวๆของเขานะครับ ซึ่งถ้าคุณไปซื้อรุ่นที่เป็น Core i เจ็ด นะครับ ราคาจาก หนึ่งแสน ก็จะเหลือประมาณ หกหมื่น บาท สิ่งที่คุณจะได้สเปคกลับไปก็จะเป็น Intel Core i เจ็ด หรือว่า ไอ เจ็ด นะครับ ที่เป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ แรมก็จะลดลงมาเป็น สิบหก กิก แต่ว่าอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ แล้วก็การ์ดจอก็จะเป็น RTX สองพันหกสิบ นะครับ จอก็ขนาดเท่ากันเพียงแค่ refresh rate จะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนว่าใช้งานแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าในฝั่งของคนทำงานอย่างผมนะครับ ต่อให้เป็นจอ หกสิบ เฮิรตซ์ แต่ค่าสีตรงเนี่ย ผมก็จะเลือก หกสิบ เฮิรตซ์ <laughs> เพราะว่าคนที่ทำงานเนี่ยมันต้องใช้จอสีตรงจริงๆนะครับ ดีไซน์รอบตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้าง แน่นหนาครับ วัสดุแข็งโป๊กนะครับ เคาะแล้วแน่นตามสไตล์ Notebook ราคาแพงนะครับ ข้อดีของ Legion นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ที่ผมซื้อเพราะว่ามันจอมันพับได้แบบนี้เหมือนกัน นี่พับไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เวลาเราทำงานเรารู้สึกว่าเราเมื่อยนะครับ เรายืนขึ้นมาแล้วเราก็ทำงานแบบนี้ก็ได้ ตัวแกนตรงนี้ค่อนข้างแน่นหนานะครับ สามารถพับได้ อิสระนะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ มีเจาะรูลงมาข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็พัดลมดูดเข้าข้างๆ ปล่อยข้างหลังอะไรก็ว่ากันไปเนาะ คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ สิบหก ล้านสี แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยจะต่างจาก Lenovo Legion ห้า ไอ หรือว่า Legion ห้า ที่ผมใช้อยู่คือคีย์บอร์ดตัวนี้ feeling การพิมพ์ครับ มันจะแน่นกว่า มันไม่ได้เว้าลงไปแบบ Notebook gaming โดยทั่วไปนะครับ มันจะเป็น Notebook ที่ปุ่มเนี่ยเรียบปกติ แต่ว่าจะนุ่ม แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้ทำมาเพื่อให้ผิวสัมผัสของการพิมพ์หรือว่าการเล่นเกมอะครับดีกว่าปกติด้วยนะครับ แสงสีตรงนี้เนี่ยคุณสามารถ custom ได้นะครับ มีโหมดให้ปรับแต่งเยอะมาก สามารถไปปรับแต่งได้ในหน้าแอปพลิเคชันของเขานะครับ ชื่อว่า Lenovo Vantage นะครับ ในนี้คุณสามารถจะ custom โหมดไฟ เพิ่ม speed ซี พี ยู หรือว่า Network Boot นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย หรือว่า Auto Close หรือว่า Hybrid Mode หรือจะเปิดโหมด จะตั้งค่าไฟอะไรยังไงครับ ก็สามารถไปทำได้ในนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าอยาก custom ง่ายๆนะครับ ไฟก็กด เอฟ เอ็น ครับ แล้วก็แบบตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบ Random แบบกดแล้วมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือแบบเป็นไฟแบบ Random อีกรอบหนึ่งนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือไฟสีฟ้าตามสไตล์ของ Legion ของเขาสมัยก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟวนซึ่งผมจะใช้ไฟแบบนี้ผมว่าน่าจะสวยกว่าเนาะ ปุ่ม custom ได้เยอะครับ เวลาเรากด เอฟ เอ็น นะครับ เห็นไหมกดปุ๊บไฟมันจะไปขึ้นตรงโลโก้ ซึ่ง Legion ห้า หรือว่ารุ่นอื่นๆของ Lenovo เนี่ยไม่มีแบบนี้นะครับ มันจะมีคำสั่งพิเศษของมันอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วเห็นง่ายมากนะครับ รวมถึงไฟ อาร์ จี บี ไม่ได้มีแค่คีย์บอร์ดนะครับ มีตรงข้างหลังตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมมันจะทะลุออกมาข้างหลังตรงนี้ให้เราได้เห็นกันนะครับ หรือว่าข้างหน้าตรงนี้เองก็มีไฟ อาร์ จี บี เหมือนกัน ก็ไฟ อาร์ จี บี รอบตัวครับ เอาไว้ใช้งาน ถ้าเกิดว่าไม่อยากเปิดก็สามารถปิดได้ หรือว่าจะ custom แสงสีอะไรก็แล้วแต่พี่เลย ขอบของหน้าจอไม่ได้หนามากนะครับ จะค่อนข้างบางเลยแหละ ข้างบนครับเป็นที่สถิตของเว็บแคม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ มีระบบปิดแบบ manual ให้ด้วยป้องกันการแฮ็กนะครับ แล้วก็มีคีย์ลัดไว้ปิดไมค์ด้วย อันนี้เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสน บาทเนี่ยเขายังเป็นกล้องแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อยู่ ซึ่งคุณภาพเมื่อเทียบกับราคานี้นะผมว่าเว็บแคมควรจะดีกว่านี้ได้แล้ว ตัวนี้ไม่มีระบบสแกนหน้าหรือว่าปลดล็อกลายนิ้วมือนะครับ ถ้าคุณอยากได้ระบบสแกนหน้าหรือว่าปลดล็อกลายนิ้วมือก็ต้องไปใช้ Notebook ที่เป็นแบบ Business นะครับ อันนี้เป็น Notebook ทำงานกึ่งกึ่ง gaming ดังนั้น ระบบการปลดล็อกแบบนั้นไม่มีนะครับ เน้นใช้ passcode เอา ความหนาเนี่ยผมลองเทียบกับตัว Legion ของผมแล้วนะครับ ความหนาเท่ากันนะครับ น้ำหนักเท่ากันเลย แต่ว่าตัวนี้จะได้ feeling ที่จับแล้วแน่นกว่า เข้าใจว่า body เนี่ยเป็นโลหะทั้งตัวเลยนะครับ เคาะไปคือแน่นมากนะครับ แน่นแบบแน่นจริงๆอ่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบนะครับ ครบในความหมายคือครบจริงๆ ไม่มีพอร์ตไหนที่ไม่มีเลยนะครับ เท่าที่ผมดูมานะ ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับ คุณจะเจอกับพอร์ต Thunderbolt นะครับ Thunderbolt ตัวนี้เอาไว้ต่อจอแยกก็ได้ หรือว่าจะส่งผ่านข้อมูลก็ได้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง ธรรมดาทั่วไปนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล ฝั่งด้านขวานะครับ ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี Type A ธรรมดานะครับ แต่ว่า Type A ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่อพวกเมาส์ wireless อะไรเงี้ย อย่างทุกวันนี้ผมก็ใช้ในเรื่องของการเชื่อมต่อเมาส์ wireless นะครับ เวลาต่อเข้าไปตรงนี้ก็จะเสียบง่ายแล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้ไปเลยเนาะ หรือว่าจะต่อเมาส์สายก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ดีมากๆนะ ทำเป็น Type A มาให้ ด้านหลังอันนี้พอร์ตการเชื่อมต่อจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ พอร์ตแรกนะครับจะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ใช้ในการล็อกเครื่องเผื่อคุณไปวางไว้กับโต๊ะในห้องประชุมหรือว่าในห้องทำงานส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถล็อกเครื่องไว้กับโต๊ะได้นะครับ สอง จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ใช้ในการชาร์จนะครับ ชาร์จไฟเข้า สองร้อยสามสิบ วัตต์ เพื่อที่จะรองรับ full load ของ ซี พี ยู กับการ์ดจอแรงๆ แบบนี้เวลา render งานนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ส่งผ่านข้อมูลได้เร็วมากๆ แทบจะใกล้เคียงกันเลยกับพอร์ต Thunderbolt นะครับ สอง อันซ้ายขวา แล้วก็ตรงกลางจะเป็นพอร์ต LAN เป็น Gigabit LAN ด้วยเน็ต หนึ่งพัน เมกรองรับได้สบายๆนะครับ สุดท้ายจะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เอาไว้ต่อจอ โฟร์ เค หรือว่าเอาไว้ต่อจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อื่นๆนะครับ ก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมแล้วพอร์ตการเชื่อมต่อให้มาครบนะครับ ขาดอย่างเดียวในฝั่งของคนที่ทำงานกราฟิกอย่างพวกผมก็คือเรื่องของ card reader มันไม่มีมาให้ก็ต้องว่ากันไว้นะครับ ตามนี้นะ การระบายความร้อนนะครับของตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบายความร้อนที่ดีที่สุดละมั้งของ Lenovo เท่าที่ให้มานะครับ พัดลมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็น พัดลมซ้ายขวาแยกกันอิสระแล้วผมเนี่ยแงะตัวฝาขึ้นมาดูนะครับ เพื่อจะดูด้านในว่า Airflow มันทำงานยังไงนะครับ สรุปก็คือว่าตัวซิลิโคนที่จะไปแปะกับฮาร์ดแวร์ครับมันจะพ่วงกันหมดเลยเว้ยแล้วมันก็จะดึงออกแล้วฮาร์ดแวร์ข้างในครับคือดีมากอย่างเมนบอร์ดนะครับการจัด ไอ ซี หรือว่าการจัดเรียงตำแหน่งหรือว่าการแปะซิลิโคนระบายความร้อนแม้กระทั่งว่าตรงแบตเตอรี่อะไรเงี้ยคือเขาเก็บงานเนี้ยมากนะครับแม้ว่าดีไซน์เนี่ยมันจะดูคล้ายๆกับ Notebook gaming ทั่วไปแต่ว่าคุณภาพฮาร์ดแวร์ข้างในหรือว่าคุณภาพเรื่องของพัดลมข้างในครับเป็นอีกระดับหนึ่งแล้ว สีจะเป็นสี gray นะครับหรือว่าสีเทาด้านๆเนาะแล้วก็โลโก้ Legion ตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีไฟขึ้นมาด้วยเดี๋ยวคุณลองดูนะดีไซน์รอบตัวเครื่องประมาณนี้ละนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับตัดต่อวิดีโอเนี่ยผมเอาไปตัดต่อมาหลายๆ ความละเอียดนะครับมีทั้ง โฟร์ เค หกสิบ แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ มีทั้งธรรมดาทั้ง grading สี มีทั้งใส่เอฟเฟกต์ไม่ใส่เอฟเฟกต์คือลองหมดเลย ดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ทั้งตัดต่อธรรมดาทั้ง grading สีทั้งใส่เอฟเฟกต์นะครับ ใช้กล้อง สอง ตัวแล้วก็ footage ทำงานจริงๆนะครับทำงานได้เป็นยังไงบ้างพี่นะครับ ก็อันนี้ด้วยอานิสงส์ของหน้าจอที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ จี บี เนาะเวลาเราจะ grading สีหรือว่าเราจะใส่อะไรนู่นนั่นนี่เลยครับ เราไม่ต้องกลัวว่าสีเราจะไม่ตรงนะครับ ผมลองเอาหน้าจอไป calibrate มาเนาะ เอส อาร์ จี บี เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตามที่เคลมมาเลย เอ็น ที เอส ซี นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงมากนะ ขอบเขตสี พี สาม นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Adobe อาร์ จี บี ครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานกราฟิกตัดต่อเอาไปได้เลยนะครับ รวมถึงรองรับ VESA เอช ดี อาร์ สี่ร้อย ด้วยนะครับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ เอาไปตัดต่อมาไม่มีปัญหาลื่นๆ ทั้ง preview ลื่น ทั้งตัดต่อลื่นนะครับ สามารถที่จะกด pause แล้วก็ play ได้แบบสบายๆนะครับ การ์ดจอ on board ซี พี ยู การ์ดจอตัวเครื่อง RTX สองพันแปดสิบ Max Q เนี่ยก็ทำงานได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหาสักอย่าง ระยะเวลาในการ render นะครับ Full เอช ดี นะ หกสิบ เฟรมนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบห้า นาที ใช้เวลาในการ render อยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีหน่อยๆนะครับ ผมได้เอาไฟล์เนี้ยไป render เทียบกับ Notebook ทั่วไปนะครับ ที่เป็น Intel Core i ห้า จะใช้เวลาในการ render ไฟล์ประมาณครึ่งชั่วโมง ไป render เทียบกับเดสก์ท็อปนะครับ ซึ่งเป็น Core i เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค การ์ดจอเป็น GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ตอนที่เราประกอบกันเนี่ยมันก็เป็นแสนเหมือนกัน ใช้เวลาในการ render ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ตอนที่ render นะครับ ซี พี ยู เนี่ยใช้งานไปแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ RAM เนี่ยใช้งานไปแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์การ์ดจอ on board ใช้งานไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ RTX สองศูนย์แปดศูนย์ Super with Max Q ใช้ไปที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถัดไปเป็นในรูปแบบของ โฟร์ เค หกสิบ frame rate บ้างล่ะพี่ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าผมลองไปใส่กับคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะครับ ใส่ grading สีกับเอฟเฟกเนี่ยคอมใหญ่ก็กระตุกไม่รอดเหมือนกันนะ อันนี้ว่าไว้เลยนะครับ ใช้เวลาในการ render ไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นาที เทียบกับ Notebook โดยทั่วไปนะครับ ใช้เวลาในการ render โปรเจกต์นี้เนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีกันโดยส่วนใหญ่ Intel Core i ห้า Gen สิบ Series H นะครับ บวกกับการ์ดจอ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti ก็ยังใช้เวลาประมาณนั้น พอไปเอาโปรเจกต์เนี้ยไป render กับคอมพิวเตอร์ ใช้เวลา render ไปทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่านาที สามสิบห้า สามสิบหก นาที ถ้าเรามองโดยภาพรวมเนี่ย ซี พี ยู เนี่ยใกล้เคียงกับ Full เอช ดี RAM เนี่ยน้อยลงมาหน่อยนึง แต่ว่าการ์ดจอ on board ช่วยเยอะมากๆ เวลา render โฟร์ เค รวมถึง RTX หรือว่าการ์ดจอแยกวิ่งสูงมากคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนี้เลยนะครับ เจออะไรมาก็จะบอกอย่างนั้น นี่คือเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะ ซึ่งผมว่า Notebook ตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับสายกราฟิก หรือว่าสายตัดต่อวิดีโอพอสมควร Performance ที่ผมทดสอบมาเนี่ยครับมันเป็นสำหรับสายตัดต่อวิดีโอใช่ไหมครับ แล้วก็คนที่ทำงานสายวิศวกร หรือว่าสถาปนิกก็จะข้องใจว่าพี่มันจะเอาไปใช้งานกับพวกผมได้ไหมนะครับ ใช้งานได้นะครับ Render ทรี ดี หรือว่าอะไรเงี้ย อันนี้ยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าการ์ดจอมันเป็น RTX นะครับ สายออกแบบบ้าน Render กราฟิก ทรี ดี นะครับ พวกนี้เงินเดือนเยอะอยู่แล้ว โปรเจกต์หนึ่งสมมติรับฟรีแลนซ์โปรเจกต์หนึ่งสักล้าน สองล้าน Notebook เครื่องหนึ่งอะครับ คุณเอาไป render โชว์ลูกค้าเนี่ย แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับ กับอีกแง่หนึ่งนะครับ ก็คือแง่ของเพื่อนๆผมเองก็คือคนที่ทำงานเป็นวิศวกรโยธาหรือว่าสถาปนิกนะครับ อันนี้เนี่ยเอามาเปิดไฟล์ AutoCAD หรือว่าเปิดดู grid นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย เปิดได้สบายนะครับ ดูโครงสร้าง structure นั่นนู่นนี่ เฮ้ย มีอะไรผิดหรือเปล่า มาคำนวณจงคำนวณจอยกันก็ทำได้นะครับ ทีนี้ในฝั่งของการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างพี่ เอาเกมที่ผมเล่นบ่อยๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ผมพอจะจับ feeling ได้เพราะว่าผมเล่นมากับ Notebook หลายตัวนะครับ เกมที่ผมไปเล่นมาก็จะมี Battlefield V นะครับ หรือ Battlefield ห้า เนาะ พับจี นะครับ Valorant Counter Strike Apex Legends เอ เท็น แล้วก็ Need for Speed Heat อะไรพวกนี้นะครับ เกมพวกนี้เป็นยังไงบ้างพี่ อ่ะ ผมเล่าแบบคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าเกมเนี่ยมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าปรับสูงเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่แค่นั้นเองเนาะเอาเกมแรกแล้วกันนะครับ Need for Speed Heat นะครับ ปรับสูงสุดเลยนะ frame rate อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม per sec นะครับ เล่นได้สบายๆ ถามว่ามันต่างกับ Notebook ทั่วไปยังไง Need for Speed Heat Notebook ทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปรับภาพสูงสุดนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เท่านั้นเอง นั่นคือเต็มที่ละสำหรับ Need for Speed Heat ใน Notebook ที่เป็น Intel Core i ห้า หรือว่าการ์ดจอ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti ที่ผมเคยทดสอบตัวก่อนหน้านี้คุณไปดูได้นะครับในคลิปนั้น ต่อให้ปรับต่ำเนี่ยยังไงซะ frame rate ก็ไม่เกิน เจ็ดสิบ แปดสิบ เต็มที่ เก้าสิบ แต่ตัวนี้ครับคุณปรับภาพแบบ Ultra frame rate เริ่มต้นเลยครับ แปดสิบ เก้าสิบ ถ้าคุณอยากให้มันลื่นกว่านี้คุณปรับภาพ medium ก็ได้ frame rate ก็จะวิ่งเกินร้อยแน่นอนนะครับ ถัดมาเกม Valorant นะครับ เกมนี้เกมใหม่ของปี สองพันยี่สิบ เนาะ เกมนี้ผมอยากจะรู้ว่าผมจะเล่น frame rate มันได้ถึงเท่าไหร่ ถ้าผมไปเล่นใน Intel Core i เจ็ด Gen สิบ นะครับ Series H เลยเนี่ย ปรับสูงอยู่ที่ประมาณ สองร้อย อ่ะเต็มที่ สองร้อย นะครับ แต่ว่าตัวนี้ frame rate ที่ได้ครับ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อย อยแปดสิบ ยังมีมาเลยครับ นั่นคือปรับสุดทุกอย่างแล้วของกราฟิกนะครับในเกม Valorant วู้อันนี้ตื่นเต้นมากนะครับ เทียบกับ Intel Core i ห้า แม้ว่าจะปรับต่ำทุกอย่างแล้วเนี่ยกราฟิกยังอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่เลย ไม่ได้กระโดดข้ามมาถึงหลัก สองร้อย ได้แบบนี้ อันนี้ สองร้อย นิ่งๆ ยาวๆ นะครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยเพียบเลย เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะซื้อไปแล้วไปต่อจอที่เป็นพวก สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือว่าอะไรพวกนี้ผ่าน Thunderbolt นะครับ เอาไปเลยพี่สบาย สุดท้ายเกม พับจี ผมปรับกราฟิกแบบ Ultra นะครับ frame rate ประมาณ ร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ สบายสบายนี่คือปรับ Ultra แล้วนะ ซึ่ง frame rate ระดับนี้น่ะคือผมจะต้องไปเล่นกับ พี ซี ผมเครื่องเบ้งๆเท่านั้นมันถึงจะทำได้ แต่เนี้ย Notebook ยกไปไหนมาไหนก็ได้ เต็มที่เลยสำหรับสายเล่นเกมแบบจริงจังนะครับ นี่คือ frame rate ที่ไปเจอมาแล้วก็อย่าง พับจี นะครับ ผมลองเอาไปสตรีมออก Facebook ออก YouTube นะครับ คือปรับกราฟิกแบบ Ultra อยู่นะ frame rate ยังเกิน หกสิบอะครับ คือเถื่อนมากนะครับ เอางี้ว่าสบายมาก สุดท้ายเรื่องของการรับประกันละกันนะครับ การรับประกันตัวนี้เนี่ยจะดีกว่า Notebook gaming โดยทั่วไป หรือว่าแบรนด์อื่นโดยทั่วไปเนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างแรกคุณจะได้ตัว Unbeatable Protection หรือว่าการรับประกันตัวเครื่องเนี่ยเป็น สอง ปี แล้วมันดียังไงวะพี่ ใครๆก็รับประกันกันโดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปสมัยนี้ก็ปีหนึ่งสองปีกันเยอะอยู่แล้วนี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นการรับประกันแบบ worldwide สมมติว่าผมไปไต้หวันมีศูนย์ Lenovo ผมก็เข้าศูนย์ Lenovo ได้ ผมไปฮ่องกงมีศูนย์ Lenovo ผมก็เข้าศูนย์ Lenovo ได้ ผมไปสเปน โปรตุเกสอเมริกา ผมก็เข้าศูนย์ที่นั่นได้ ขอแค่ว่าประเทศนั้นมีศูนย์ Lenovo ถ้าเกิด defect อะไรขึ้นมาครับ คุณเอาตัวเนี้ยไปเข้าศูนย์ประเทศนั้นได้เลย ดีครับ ประกันแบบ worldwide ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Notebook ทั่วไปไม่ประกัน worldwide นะครับ จะประกันเฉพาะในประเทศของเขาเท่านั้น อันดับที่ สอง ประกันตัวเครื่อง สอง ปีที่ให้มาเนี่ยนะครับ ครอบคลุมถึง call center ด้วย call center เนี่ยจะให้คำแนะนำคุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เน้นใช้งานแล้วไม่รู้ข้อมูลเบื้องลึกหรือว่าไม่ได้ศึกษาสเปค หรือว่าไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากนัก ก็สามารถโทรไปหา call center ได้ ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก แต่ถ้าเกิดมีไว้ก็ดี สุดท้ายคือเรื่องของ on site service ตัวนี้ on site service ให้เลย สอง ปีเต็ม เท่ากันเลยกับประกันตัวเครื่อง แถม on site service ตัวนี้เนี่ยจะเป็น on site service แบบพิเศษ คือเขาจะไปถึงคุณได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง Unbeatable Protection เนี่ยหรือว่าประกันตัวเครื่องมันเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ประกันตัวเครื่องให้ สอง ปีนะครับ ในระหว่างที่เขากำลังซ่อมอยู่เนี่ยนะครับเขายังมีเครื่องรุ่นเดียวกัน หรือรุ่นที่สูงกว่าให้คุณใช้ สมมุติผมใช้ตัว Intel Core i เจ็ด แล้วผมเกิดทำพังขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ประกันเขารองรับอุบัติเหตุด้วยนะครับ เขาจะเอารุ่นนั้นมาให้คุณเล่นหรือสเปคสูงกว่า เช่น คุณซื้อ ไอ เจ็ด ไปแล้วทำพังในระหว่างรอซ่อมเอา Core i เก้า มาให้คุณเล่น แบบป้ายยาเนียนๆ <laughs> อะไรประมาณนี้เป็นไปได้นะครับ สุดท้ายคือภายในเวลา สอง ปีครับ คุณสามารถซ่อมได้ไม่จำกัดครั้ง และต่อให้เป็นอุบัติเหตุก็ซ่อมครอบคลุม หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ อันนี้หลายๆคนใช้ Notebook แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยถอดที่ชาร์จกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น Notebook ที่เน้นทำงานแบบเต็ม speed ถ้าอยากจะดูหนังฟังเพลงได้ไหมได้นะครับลำโพงแม่งดีด้วยนะครับรองรับระบบเสียงดอบง Dolby อะไรก็ด้วยว่ากันไปนะเอาไปดูหนังแบบธรรมดา ถ้าเกิดว่าคุณเปิดแสงสว่างหน้าจอสักครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ปิด safe mode ทุกอย่างเนี่ยคุณจะดูหนังฟังเพลงได้ต่อเนื่องนะครับประมาณ แปด ชั่วโมงกว่าๆซึ่งถือว่าอึดนะใช้ได้นะครับตามสไตล์ Notebook gaming โดยทั่วไปนะครับอึดกว่า Notebook gaming โดยทั่วไปด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูหนังแบบเปิดแสงสว่างสูงสุด เปิดลำโพง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปิดไฟคีย์บอร์ดด้วยนะครับไม่ปิดเลยให้ไฟ อาร์ จี บี ทำงานไปแล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตปกติเลย ตัวนี้อยู่ได้ สี่ ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยนะครับคือผมถ่าย timelapse มาตอนทดสอบแบตเตอรี่อย่างเงี้ยพอสี่ชั่วโมงปุ๊บแม่งดับเลยเฮ้ยตัวนี้เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จเร็วมากนะครับมี fast charge มาให้ ศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สามสิบ นาที แต่ว่าเท่าที่ผมทดสอบมานะครับ ศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลา สี่สิบ นาทีนะครับ ดังนั้นที่เขาบอกมาเนี่ยของผมชาร์จได้ช้ากว่านะครับ อาจจะด้วยปัจจัยอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมปิดเครื่องแล้วก็ชาร์จแล้วนะครับ ผลมันมาแบบนี้ก็ต้องบอกแบบนี้กัน ถ้าชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะได้แบตเตอรี่ไปประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังถือว่าเร็วอยู่ อย่าลืมว่ามันจ่ายไฟได้ สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ค่อนข้างแรงเลย เหมือนกับต่อไฟตรงเข้าอ่ะ เอาง่ายๆ ราคาครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Intel Core i เจ็ด นะครับ แรม สิบหก การ์ดจอเป็น RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ จะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับ เป็นตัวท็อปของค่ายเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็แรงสุดลิ่มทิ่มประตูขนาดนี้แล้วเนี่ย ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อัน หนึ่งแสนทอนสิบ บาทแล้วกันนะครับ เป็น Intel Core i เก้า RAM สามสิบสอง การ์ดจอเป็น RTX สองศูนย์แปดศูนย์ Super Max Q นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ จี บี บวก เอช ดี อาร์ สี่ร้อย นะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะ ใครใช้ทำงานหาเงินนะครับ ลองดูตัวนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับ ใครที่อยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมกับตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะพยายามคืนเขาช้าที่สุดนะครับ คือผมยืมเขามาเล่น <laughs> ไม่ได้ซื้อมาเองนะครับ ก็ขอบคุณ Lenovo ด้วยที่ส่งให้เราได้ลองเล่นกันนะครับ ก็อันนี้ชอบมาก น่าจะเป็น Notebook ที่ราคาแพงที่สุดแล้วแหละ ที่เป็น Windows ของผมในปีนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs>